สวัสดีครับ มื้อนี้มากินข้าวอยู่อยู่ไสวะ อยู่เขื่อน เขื่อนบ่แม่นเขื่อนนั่น
จัน
มันจันทร์ครับ นี่ครับ มาครับ
ใส่เกลือนใส่เกลือน
ไอ้ไส้ครับ นี่ครับ
ไอ้หมอยตายตายแล้ว
<laughs> ครับ บรรยากาศ ดีครับมื้อนี้ แต่ก็ เอาในจักหน่อยลมบ่พัด
ปลาก็ยังไม่ได้อยู่
มาซิดเบ็ดว่าซั่นครับแต่ว่าเบ็ดอยู่เทิงรถ <laughs> ครับ ตั้งแคมป์ปิกนิกครับมื้อนี้ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศรอบๆกันครับ ข้างล่างครับข้างล่างมื้อนี้ ครับ มื้อนี้ก็ยังบ่กลับครับบรรยากาศดีแต่ขอแนะนำเอายากันยุงมานำ <laughs> เอายากันยุงมานำนะครับ อ่ายุงหลายแห้งครับช่วงนี้ นะครับ พี่บาทมาสมทบครับ นี่หลังจากเตะบอลมา นี่ครับ ยังอยู่คือเก่าครับยังบ่ไปไส
บ่ไปใส่
เอาเอาเนี้ยสั่นไป
เอาสั่นไป
มามาเอาเนี้ยครับเอาเนี้ย
เอา เอามาสั่นชน
อีกอีกแล้วบ่
เอาเลยเอา
เอาตายเป็นตายมามื้อนี้
อ่าไป
<laughs> กินตายเป็นตาย